มาเว้ยมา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  พวกกูมาฟรีไหมสัตว์ไม่ได้มา Free Fire ถ้ากูไม่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวแม่กูตีตายกูเห็นนะกูเลยหิวจัดอยากแดกเนื้อควาย
เอาละครับก็กราบสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Rogue Piece นะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำอัตลักษณ์สลายหรือว่าตัวร้ายชิการาคินะครับนี่ฮะ อ๋อพลังอันชั่วร้ายนะครับผมนะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งนะครับดูดิโคตรชั่วร้ายเลยครับผมนี่ฮะแต่ว่าระดับเนี่ยมันกากกว่าเดกุนะครับนี่ฮะนะหลายคนอาจจะอยากรู้ไงว่าเดกุกับอาชิการาคิเนี่ยตัวไหนเก่งกว่ากันดูก็รู้แล้วนะครับดูจากระดับก็รู้แล้วเนี่ย Legendary เดกุระดับ Epic เอ้ย Mythic นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแถมยังถูกกันด้วยนะครับแน่นอนว่าชิการาคิเนี่ยกากกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux และรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าส่งของไวปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับขอบคุณรหัสจากน้องเบิร์ดนะครับนี่น้องเบิร์ดสุดหล่อนะครับนี่ฮะอ่า ที เอ็น เค วันนะครับเจ้าของ ไอ ดี ที่ให้ยืมรีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าพลังจะเป็นยังไงคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำกันดีกว่านะสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือ One for All Cell นะครับจำนวนหนึ่งชิ้นแล้วก็ตามด้วย Darkness Fragment นะครับจำนวนห้าอันนะครับแล้วก็ตามด้วย Soul Charge นะครับผมยี่สิบห้าอันแล้วก็ตามด้วยเพชร สองหมื่นห้าพัน นี่เราต้องไปหาอย่างนี้สิ่งที่จะหาพวกนี้ได้ก็คือบอสชิการาคินะครับผมเราต้องไปตีบอสนะฮะได้จากบอสอย่างเดียวเลยก็คือนี่มาที่เกาะตึกนะครับอ่าแล้วเราก็เสกบอสที่เกาะนี้นะครับผมส่วนวิธีการเสกบอสให้เราเนี่ยทำการ craft ที่เสกนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่าวิธีการ craft นะหรือว่าใส่โค้ดก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับมันจะได้ที่เสกบอสนะครับอ่าได้มาฟรีประมาณ สี่ห้า อันนะครับอ่าหรือว่ามา craft ตรงนี้ก็ได้ใครที่แบบว่าที่เสกหมดนะครับนี่ craft ไปเลย Darkness Spirit นะครับสิ่งที่เราต้องหามา craft เลยคือเพชร สองพันห้าร้อย Summon Orb จำนวนห้าสิบอันแล้วก็ boss token ห้า ยี่สิบห้าอันนะครับนี่ฮะ Summon Orb ได้จากการกดกล่องสุ่มนะครับไอพวกกล่องพวกเนี้ยนะครับ Legendary Common ได้หมดเลยนะฮะหรือว่าจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ก็ได้ อ่าใช้ใช้เพชรใช้ตังค์ซื้อได้นะครับนี่ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทใช้เพชรซื้อก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ boss token แต่ว่า boss token เอาไว้เสกบอสนะครับผมอ่ะส่วน boss token วิธีการหาให้เราไปที่เกาะบอสนะผู้ชมนี่เกาะบอสตารางหมากฮอตนะครับ ให้เราทำการเสกบอสนะฮะมันจะได้จากการตีบอสเสกนะครับผมนี่นี่จะเป็นบอสที่แบบว่าเกิดทุกสิบนาทีห้านาทีก็ได้นะครับนี่ฮะมันก็จะ drop เหมือนกันโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จากการตีบอสตีเลยยี่สิบห้าตัวพอได้แล้วเราก็ไป craft ที่เสกบอสได้เลยนะฮะนี่ อ่ามาที่เกาะตึกแล้วก็ไป craft ได้เลยครับที่เดิมนะครับ อ่าแล้วก็หาเพชรมาด้วย สองหมื่นห้าพัน นะครับ และเราก็จะได้ที่เสกบอสมาแล้วนะครับผมพอเราได้มาแล้วนะมันจะอยู่ในกระเป๋าเราเลยนะครับอ่ามันจะอยู่ในกระเป๋าเราแล้วเราก็เสกได้เลยโดยการกดกินนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนว่าน้องคนนี้มีไหมไม่มีแต่สมมุติว่ามีนะผู้ชมถ้าถ้าเรามีใช่ไหมเราก็กดกินได้เลยเหมือนไอ้ที่เสกเจ้าอ่ะนะครับอ่ากดกินได้เลย มันก็จะเป็นการเสกบอสอันนี้สมมุตินะแล้วบอสมันก็จะเกิดตรงนี้นะครับผมนะ ไอ One for All Cell นะครับที่ตีจากบอสชิการาคิโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตามด้วย Dark Darkness Fragment นะครับโอกาสอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็ตามด้วยอีกอย่างหนึ่งเลย Soul Charge นะครับอันนี้ไม่แน่ใจลืมไปแล้วครับน่าจะโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหาไปเลยยี่สิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็ Darkness Fragment จำนวนห้าอันแล้วก็ตามด้วย One for All Cell จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับได้จากการตีบอสโทมุระชิการาชินะครับผมนี่ฮะอ่าพอเราได้ครบทุกชิ้นนะครับแล้วก็มา craft ได้เลยนะครับนี่ นะ ทำง่ายๆแต่โอกาสก็ drop ยากอยู่นะนะครับผมนี่มีครบทุกอย่าง craft ได้เลยนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหมัดชิการาคิมันจะเท่ขนาดไหนผมก็ยังไม่เคยเห็นพลังเลยนะฮะมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเกริ่นนำกันดีกว่านะว่าชิการาคิจะมี skill อะไรบ้างอ่ะการต่อย โอ้ นี่นี่นี่การต่อยนะการต่อยการเตะนะครับผมนี่มีออร่าสีม่วงด้วยอ่า skill แรกเลยนะฮะ โอ้เป็นการเตะพื้นนะแล้วก็จะมีแบบว่าระเบิดพื้นนะคุณผู้ชมนี่ อาจจะทำให้พื้นเนี่ยสลายแล้วก็ระเบิดนะครับผู้ชมนี่ฮะ อ๋อ skill สอง เป็นการข่วน อ่าเป็นการข่วนนะครับข่วนปุ๊บใครที่โดนปั๊บนี่โอ้โหนะฮะสลาย skill สาม skill สามรู้สึกว่าจะเป็นการแบบว่าต้องจับคู่ต่อสู้นะ skill สี่ ว้า เป็นการกระโดดโจมตีนะผู้ชมนี่ฮะแล้วก็ระเบิดใส่พื้นนะครับ อ่าในอนิเมะเนี่ยพื้นแบบว่าพื้นทลายนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยพื้นมันแข็งโป๊กนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดู skill สามดีกว่านะว่ามันจะ cutscene หรือเปล่า อ่า skill สามนะ skill สาม จับล็อกเลยมานี่ ทำไมไม่กลับบ้านนี่เรียบร้อยนะครับผมบีบคอตายนะครับแล้วก็แหลกสลายไปเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวดู skill แรกก่อนว่ามีฮอกมันจะสลายหรือเปล่า มันไม่สลายแต่ตัวมันแตกนะครับเออนี่ skill สอง เอ้ย เป็นการข่วน skill สามบีบคอ นี่ผู้หญิงเขาชอบให้บีบคอนี่บีบคอนี่บีบแล้วสลายเลยนะฮะนี่ แหลก นี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้ กระโดดจำครับจำแล้วก็นี่ฮะเตะพื้นหน่อย ไหม พื้นจะกลายเป็นเส้นตารางหมากฮอตแล้วก็นี่สลายเลยแต่ว่าเสียใจด้วยว่าที่นี่เนี่ยพื้นมันแข็งโป๊กนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวดู damage กันดีกว่านะไม่ต้องเคลือบฮาคิด้วย การต่อย damage จะอยู่ที่ เก้าพัน skill แรกเลย damage หกพันอ่าเดี๋ยวรอรอรออันนี้หายไปก่อน โอ้ห้าหมื่นห้าพันนะครับเฮ้ยนี่มันแรงกว่าเดกุอีกนะเนี่ย skill สอง โอ้หกหมื่นสามพันไอ้ที่มันแรงเนี่ยเขาไปตีบวก damage นะผู้ชมนี่ฮะมันก็เลยดูแรงแบบกว่าเดกุนะครับ skill สาม เฮ้ยบีบคอ dummy ได้ด้วย เจ็ดหมื่นแปดพันอันนี้เขาไปบวก damage ไงมันเลยแรงนะครับอ่า damage จริงไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้ไปตีบวก damage มันเลยแรงนะครับ skill สี่ โอ้ ลึกซึ้งลึกซึ้งท่านี้ลึกซึ้งมากนะครับเป็นท่าที่เท่มาก damage เก้าหมื่น มาดูดิว่าซองจินวูเนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเอาละที่เหลือเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังมันจะเก่งขนาดไหน เดี๋ยวเราจะบีบคอซองจินวูแล้วกันนะไอโลเนี่ยนะครับ แล้วก็ระเบิดอีกทีหนึ่งเฮ้ย ทีเดียววูบเลยนะฮะคุณผู้ชม วุ้ยเสียใจไม่มีที่เสกชิการาชิว่ะนะฮะก็เลยแบบว่าเลยไม่ได้ทดสอบพลังแบบเต็มเหนียว มืดบอสโทเค็นขาดอีกชิ้นเดียวปะไปหากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบพลังนะครับว่าพลังมันจะสู้บอสตัวใหม่ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองกับบอสบ้านๆนะครับนี่บอสบ้านๆนะครับซูนะนะครับผมนี่บอสบ้านๆอ่ะบีบคอ เอาแค่บีบคอก็พอละมั้งนี่ เรียบร้อยครับโอ้โห ท่าสามนะครับท่าสาม แม่ไม่อยากจะอวดอ่าโกโจโกโจ นี่เอ้าหมดแล้วเหรอโอ้ที่เสกหมดแล้วครับคุณผู้ชม อ่ะสุกนะได้ปะได้ปะโอ้ไม่ได้ครับที่เสกหมดครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไป craft ที่เสกบอสกันดีกว่านะแล้วก็มาลองกันว่าบอสเนี่ยมันจะสู้ชิการาคิได้หรือเปล่าเออชิการาคิปะทะชิการาคินะฮะอ่ะ craft เลยดีกว่า อ่าจำนวนห้าสิบใช่ไหมจำนวนห้าสิบนี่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 เดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีเราซื้อเท่าไหร่อยากซื้อเท่าไหร่สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้ อ่าพิมพ์แล้วก็ซื้อได้เลยนี่อ๋อเทคโนโลยีนะผมนี่โหยไม่ธรรมดาแล้วก็มาทำการ craft ได้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ อ่า craft ได้เลยแต่ตรงนี้ไม่มีเทคโนโลยีนะนี่น่าเสียดายอ่ะชิการาคิหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเราก็เสกได้เลยปั๊บ อ่าทีนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นตั้งแต่บีบคอก่อนเลย ว้า skill สามไอ้ skill สี่ skill ห้าเอ้ย skill ห้าไม่มี skill แรก แทบจะเป็นอมตะถ้าเกิดว่าเรา cooldown เร็วนะแทบจะเป็นอมตะนะครับเฮ้ยดูเก่งกว่าดูเก่งกว่าเดกูอีก เดกูมันดูช้าๆอืดๆยังไงไม่รู้นะขนาดแบบว่าลด cooldown ลดอะไรต่างๆนะ อันนี้ cooldown เร็วกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วย ว่ามันน่าจะแพงกว่าเดกูนะแต่ว่ามันถูกกว่าเดกูเยอะเลยนะครับสำหรับคนสายซื้อนะครับสายเติม เออ เหมือนเดกูมันยังกักๆนะครับมันยังกักๆแต่นี่มันรู้สึกโหดเลยอะดูดิ เนี่ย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 จะเป็นอมตะเลยเนี่ยเดกูคือแบบแทบจะเอาตัวไม่รอดแต่พอชิการาคิแล้วก็ อันนี้น้องเบิร์ดเขามีลบ cooldown นะครับแต่ว่าเขาไปตีบวก damage นะครับ cooldown ก็ยังเร็วเหมือนเดิม นี่ แทบจะเป็นอมตะเฮ้ย มันโกงเกินไปแล้ว โอ้แป๊บเดียวนะฮะทำ damage ถึงห้าแสน โอ้อมตะเว้ยอมตะเว้ยอมตะเว้ยนี่ โอ้ ชอบว่ะชอบว่ะกู ไม่ทำแล้วเด็กกูเนี่ยทำชิการาคิแล้วครับคุณผู้ชมแม่งโหดจริงแต่ของมันก็หายากกันเนี่ยนะอืม โหดแต่ของหายากนะครับ <laughs> โอ้ เฮ้ยมันเก่งว่ะ ชอบชอบชอบเออพลังเกมจริง ดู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  โทมุระตัวปลอมไม่ได้ขยับอ่ะคิดดูนะฮะ นี่ สลายไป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 ลูกถีบสลายบีบคอสลาย บีบคอสลายกระโดดสลาย ฮ่า เฮ้ย โคตรโกงนะฮะน้องเบิร์ดครับพี่ขอนี้ได้ไหมครับเอเอดักเน็ตอะไรเนี่ยครับขอหน่อยนะครับเห็นมีต้องหกอันเนี่ย <laughs> นะฮะเออมันเก่งจริงครับคุณผู้ชมเออขอบคุณไอดีจากน้องเบิร์ดนะครับทำให้พี่ตาสว่างว่าชิการาคิเนี่ยแม่งโหดกว่าเดกุอีกนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแหมก็ต้องรีบหากันนะครับชิการาคิแม่งโหดจริงนะฮะทำให้พี่คนนี้ยังมีไฟนะครับนะแทบจะเลิกใช้ซิกเลยนะครับผมอ่ะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า